สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเนาะปกติเว็บเรานะครับถ้ามี URL อยู่ปกติเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็เป็นชื่อเว็บตามด้วย URL นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยชื่อเว็บเราอาจจะไม่สื่อนะครับหรือว่าอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ตรงกับอันที่เราขายเท่าไหร่อันนี้จริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับมีวิธีการทำหลายอย่างเพราะว่าปกติเวลาที่ลูกค้าทำนะครับหรือว่าเวลาที่ลูกค้าเขากดเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะดูเป็นส่วนน้อยนะครับจะดูเป็นส่วนน้อยเนาะก็อาจจะใช้ในส่วนของตัว Bitly ก็ได้นะครับตัวย่อลิงก์เนาะอีกอันนึงที่ผมมักทำก็คือปกติผมมีเว็บอยู่หลายเว็บเนาะตัว 724 team เนี่ยก็เป็นเว็บที่เกี่ยวกับการขายประกันทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการ redirect จากเว็บนี้นะครับเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ redirect คืออะไร redirect ก็คือถ้ายกตัวอย่างเช่นนะครับลูกค้าพิมพ์แบบนี้นะครับ 724team.com นะครับแล้วก็พิมพ์ /599 นะครับปกตินะ ตัวนี้จาก 724team.com/599 เนี่ยเขาจะวิ่งไปหน้านี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเว็บ 724 ก็คือจะเป็นเว็บนี้นะครับ เปิดให้ดูนะ ตัว redirect เนี่ยมันทำได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเว็บผมเองเนาะในกรณีถ้าสมมุติว่าเรากำหนดตัว redirect นะครับเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปแชร์นะครับหนึ่งก็คือมันจำง่ายนะครับแล้วก็ลิงก์มันก็จะสั้นลงนะครับแล้วมันก็ดูอ้าวเป็นเว็บ 724เหรอแต่จริงๆแล้วก็ไปที่ตัว Sale Cosmetic เห็นไหมครับเขาวิ่งไปที่โน่นเนาะอ่ะมาดูการทำยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ plugin redirect นะครับ redirect นะครับเดี๋ยวผมเปิดหน้า plugin ให้ดูนะadd new นะครับ เปิดหน้า redirect ให้ดูนะครับตัว redirect เนี่ยก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีคนพิมพ์เข้ามาตาม URL นะปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้เช่นหาหน้าไม่เจอนะครับหรือว่าหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Redirect นะครับแบบนี้ คอยปิ๊บหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้นะครับที่เป็นรูปดอกไม้ตรงนี้นะครับ redirect นะพอเวลาที่เรา install ไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยพอเวลาที่เราจะใช้งานนะมันก็จะไปอยู่ในส่วนของตัว tool นะแล้วก็ไป redirection นะครับแบบนี้จากนั้นนะครับเราก็เอา URL ที่เราต้องการนะครับเช่นตรงนี้นะครับเหมือนอันเนี้ยที่ผมใส่ไปใหม่เนี่ยก็คือ 724.com/599 นะครับแล้วก็ redirect ไปที่ไหนนะครับก็คือไปที่ sale cosmetic แล้วก็ /car724 นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือต้นทางนะครับนี่ซอสต้นทางนะแล้วก็ปลายทางนะครับก็คือ redirect ไปเลยนะถ้าพิมพ์ตรงมาตามนี้ประมาณนั้นนะครับมีหลายวิธีมากเช่นสแกน QR code ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึก <laughs> call center เขาจะอะไรเยอะแยะนะครับก็ทำให้เราอาจจะต้องแบบว่าคือยังไงก็ต้องมีเว็บหรือไม่ก็ต้องเห็นหน้าเห็นตากันนะครับอย่างอันเนี้ยที่ผมใส่ผมก็ใส่หน้าตาไปทุกอันนะครับหรือว่า ในส่วนของตัวประกันเนี่ยบางทีเนี่ยเราสามารถขายออนไลน์ได้จริงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยอันนี้ก็ใบอนุญาตนายหน้าเนาะบางทีเนี่ยถ้าลูกค้าเขายังไม่ไว้ใจนะครับผมก็มีวิธีหนึ่งเขาบอกว่าพี่นัดเจอกันหรือไม่ก็มาซื้อที่บ้านเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยค่าคอมมันไม่เยอะนะ <laughs> ค่าคอมมันไม่เยอะนะ ถ้าไปถึงบ้านเลยเนี่ย หรือว่าบางทีลูกค้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราวิ่งไปอะไรเงี้ยครับ การที่มีทำออนไลน์เนี่ยสะดวกมากนะครับ อย่างของผมมีเว็บลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเช็คเบี้ยซื้ออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะซื้อจากทางเว็บซะเป็นส่วนใหญ่นะ หลักๆเลยก็จะมาทางนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามีเว็บมันก็ดีนะ เพราะว่าบางทีเราโพสต์ไปตามที่ต่างๆเนี่ยเขาไม่ให้โพสต์นะครับ เขาบอกว่าผิดกฎอะไรของเขาอะไรเงี้ย เราก็เลยทำเว็บของเราแล้วเราก็โปรโมทของเราเองดีกว่า เหมือนถ้าไปโพสต์เว็บคนอื่น ไปโพสต์ที่อื่น มันก็เสริม traffic ให้เขาเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำที่เว็บเราเองเนี่ย มันก็ยังไงมันก็เป็นของเรานะครับ ลูกค้าเขาเข้ามาเขาบอกเอ๊ะใครวะ หน้าตาเป็นยังไง เขาก็มาดูพวกติดต่อเราหรือ about us ได้ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ย ก็เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ เปิดมายังไม่มีอะไรนะครับ จนถึงหน้าตาเป็นแบบนี้นะทำได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของตัวคอร์ส sale cosmetic นะครับ sale page นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในคอร์สตัว sale page นะครับ จริงๆ sale page ผมทำออกมา 3 อัน แต่ว่าอันที่แนะนำอันนี้ก็คือเท่าที่ ผู้เรียนลงทะเบียนเรียนมาหรือว่ามาเรียนเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ เขาก็จะบอกว่าเอ้ย อันนี้มัน ง่ายสุดแล้วครับอาจารย์ แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะ แล้วก็ผมมองว่าทำนู่นทำนี่ก็ได้เงี้ย แล้วมันก็แปลภาษาได้นะครับ ก็จะมาที่ okd.com นะ คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นคอร์สอื่นๆนะครับ มันก็จะมีราคาเริ่มตั้งแต่ 900 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคอร์สที่แบบว่าอันใหม่ล่าสุดก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ 2,500 นะ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าของ sale cosmetic นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ลูกค้าซื้อแล้วส่งเมลส่งไลน์นะ มีแชทได้ มีแปลภาษาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ผมมองว่าคุ้มค่านะครับ ใครที่แบบเรียนไปแล้วก็บอกโอ้ อันนี้โอเคนะครับ เพราะว่าผมเอาไปทำได้ตั้งหลายอันอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้ามีคำถามติดขัดหรือว่าทำไม่ได้ติดตรงไหนอะไรเงี้ย ก็โทรมาได้เลยนะครับ ปกติเขาไม่ค่อยให้เบอร์โทรกัน แต่ว่าของผมก็ให้อยู่นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะ สำหรับใครที่อยู่ในคอร์สเตรียมดูเลยนะครับ วิธีการทำหน้าตาแบบนี้นะ ผมบอกทุกอันเลยนะครับ ว่าจะทำหน้าตาแบบนี้ได้ยังไงเนาะ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ